One Day ก็เที่ยวได้คลิปนี้พาเพื่อนๆไปแก้กรรมขอขมากรรม ถอนคำสัญญา ถอนคำสาบาน ใครที่ช่วงนี้ชีวิตติดขัด หยิบจับอะไรก็ไม่รุ่ง แนะนำวัดสุทัศน์เทพวรารามเลยค่ะ วัดสุทัศน์เทพวราราม หรือวัดสุทัศน์ เป็นวัดที่อยู่คู่กรุงเทพมายาวนาน ตั้งแต่สมัยต้นรัตนโกสินทร์ เป็นวัดที่มีบรรยากาศที่เงียบสงบเหมาะแก่การทำบุญไหว้พระมากๆเลยค่ะ การเดินทางมาวัดสุทัศน์นั้นแสนง่ายนะคะ ขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT ลงสถานีสามยอดทางออกที่ 3 ค่ะ
ออกจากสถานีปุ๊บเลี้ยวขวาแล้วก็เดินตรงมาเลยนะคะตามทางมาเรื่อยๆเลย วัดจะอยู่ริมถนนเส้นนี้แหละ หิวข้าวมากทุกคน มันจะมีตรอกตรอกหนึ่ง นี่มีร้านอาหารเพียบเลย นี่มื้อเช้า <laughs> มื้อสาย ว้าว กินข้าวกันทุกคน น่ากินมากเลย จานนี้60 บาท ของมันเท่าไหร่ ไข่กระทะ30 บาทเอง น่ากินมากเลย
วัดสุทัศน์เป็นวัดประจำรัชกาลที่ 8 นะคะ จุดเด่นของวัดนี้เนี่ยจะมีเสาชิงช้าตั้งเด่นอยู่ด้านหน้าของวัดนะคะ ไม่ว่าใครที่นึกถึงวัดสุทัศน์เนี่ยก็ต้องนึกถึงเสาชิงช้าอย่างแน่นอนค่ะ วัดสุทัศน์เนี่ยไม่ได้เด่นแค่แก้กรรมนะคะสำหรับสายทำบุญสายมูแล้วเนี่ยมาวัดนี้ถือว่าครบมากๆ เพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เรากราบไหว้ครบทุกด้านเลยนะคะ คลิปนี้จะมาแจกเส้นทางมูที่วัดสุทัศน์กันค่ะ ที่แรกนะคะ พระวิหารหลวงค่ะ เราจะเข้าไปกราบไหว้พระพุทธศรีศากยมุนีนะคะเป็นพระพุทธรูปหล่อทองสำริดองค์ใหญ่ที่สุดในสมัยสุโขทัยค่ะ สร้างในสมัยพญาลิไทยนะ เคยประดิษฐานที่วัดมหาธาตุกรุงสุโขทัย ต่อมาร.1เนี่ยท่านทรงอัญเชิญมาประดิษฐานไว้ที่วัดสุทัศน์เทพวรารามค่ะ อย่าลืมเดินอ้อมมาทางด้านหลังองค์พระนะคะ เพื่อมาชมแผ่นศิลาจำหลักสมัยธราวดีด้วยนะคะ จุดที่ 2 พระสุนทรีวาณี ขอพรด้านสติปัญญาความรู้ค่ะ
ถอดหมวกซะไอ้หนุ่ม
ที่3เนี่ยเราจะเดินเข้ามาในวัดชั้นในนะคะ ที่พระอุโบสถจะเข้ามาไหว้พระพุทธตรีโลกเชษฐ์ค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลขอให้เกิดวาสนาบารมีค่ะ พระอุโบสถของวัดสุทัศน์เนี่ยจัดว่าเป็นพระอุโบสถที่ยาวที่สุดของประเทศไทยนะคะ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่3ค่ะ
เพราะโบสถ์มีความยาวมากๆเลยนะคะ น่าจะยาวที่สุดแล้วล่ะ
จุดที่ 4 เดินมาข้างหลังอุโบสถนะคะ จะเจอกับพระกิ่งใหญ่ค่ะ พระกิ่งใหญ่เราจะขอพรเรื่องสุขภาพนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยค่ะ จุดที่ 5 จะอยู่ข้างๆกันนะคะ เป็นท้าวเวสสุวรรณค่ะ ขอพรด้านโชคลาภเงินทองปัดเป่าสิ่งไม่ดีค่ะ จากนั้นไปที่ศาลาหน้าพระอุโบสถเราจะเข้าไปกราบไหว้พระพุทธเสกมุนีค่ะ หรือหลวงพ่อกลักฝิ่น ขอแก้เวรแก้กรรมถอนคำสัญญาถอนคำสาบานค่ะ การแก้กรรมขอขมากรรมเนี่ยมีวิธีไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เตรียมเงิน 55 บาทนะคะ นำเงิน 50 บาท ซื้อชุดทำพิธีแก้กรรม 1 ชุดค่ะ ในชุดเนี่ยจะประกอบไปด้วยดอกบัว 5 ดอก เทียน 5 เล่ม ธูป 5 ดอก ส่วนเหรียญ 5 เนี่ยใส่ไว้ในตะกร้าก่อนนะคะ จุดธูปจุดเทียนให้ครบทั้ง 5 ค่ะ แล้วก็ไปเอาบทสวดหรือใบขอขมากรรมค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางวัดมีเตรียมไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ จุดธูปจุดเทียนจะอยู่ตามลูกศรเลยนะคะ เต็นท์นี้ค่ะ ตั้งจิตให้แน่วแน่ทำสมาธิเมื่อกายพร้อมใจพร้อมแล้ว เริ่มกล่าวคำขอขมาได้เลยค่ะ เมื่ออ่านเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาดอกบัวมาถวายหลวงพ่อกลักฝิ่นนะคะ แล้วก็นำเงิน 5 บาทเนี่ยมาถวายค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นพิธีขอขมากรรมแล้วค่ะ ในศาลานี้จะมีจุดที่ 7 แล้วก็จุดที่ 8 ด้วยนะคะ คือพระพุทธรังสีมุตตาไพรค่ะ แล้วก็สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 12 ของกรุงรัตนโกสินทร์ให้เรากราบไหว้ค่ะ มาวัดสุทัศน์แค่วัดเดียวก็ได้ทำบุญครบทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นขอพรด้านสติปัญญาโชคลาภด้านสุขภาพร่างกาย ขอวาสนาบารมี ขอแก้กรรมถอนคำสาบานสำหรับใครที่มีวันหยุดไม่เยอะแต่อยากทำบุญแบบจัดหนักจัดเต็ม แนะนำวัดสุทัศน์เลยค่ะ วัดเดียวเที่ยวจบครบทุกด้าน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ไอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย